Silent Bite ปี 2024 เสียงวิทยุถูกเปิดขึ้นกลางดึกในโรงแรม ผู้จัดการที่ต้องเฝ้าอยู่ด้านหน้า เขากำลังนั่งฟังเสียงข่าวเกี่ยวกับกลุ่มโจรที่สวมชุดซานต้า พวกเขาเพิ่งไปปล้นธนาคารมาในคืนคริสต์มาส กลุ่มโจรมีกัน 5 คน ในขณะที่ผู้จัดการโรงแรมฟังไปเรื่อยๆ กลุ่มโจรที่ว่าก็เข้ามาเช็คอินกับเขา แต่เขาบอกกับกลุ่มโจรนั้นว่าไม่มีห้องพักว่างแล้ว แต่โจรยืนยันที่จะเข้าพัก ผู้จัดการพาพวกเขาไปพักที่ห้องอาหาร กลุ่มโจรมีชื่อว่ากินส์ชายตัวผอม หน้าตาคล้ายไปทางแขก แพนเซอร์ โจรเด็กที่สุด เป็นคนเดียวที่สวมชุดเอลฟ์ ซึ่งความจริงแล้วเขาชื่อเบรก แต่เพื่อนร่วมทีมไม่ยอมเรียก สโนว์แมน ชายร่างสูงที่ชอบการดื่ม ลูดอฟ โจรที่หน้าตาดูใจดีแต่โหด และฟาเธอร์ คริสต์มาส หัวหน้าโจร คริสต์มาสมอบเงินก้อนหนึ่งให้กับผู้จัดการ เขายิ้มรับมันไว้อย่างมีความสุข ก่อนจะออกจากห้องไป ทิ้งให้เหล่าโจรในชุดซันต้าอยู่กันตามลำพัง คริสต์มาสเริ่มสั่งให้ทุกคนทำตามแผน เขาสั่งให้แพนเซอร์เปิดวิทยุเพื่อฟังข่าวการปล้นของพวกเขา ก่อนที่จะสั่งให้ทั้งหมดถอดชุดซันต้าออก พวกเขากลับมาอยู่ในชุดปกติ ลูดอฟที่ยังอยู่ในชุดซันต้า เขาขับรถออกมาเติมน้ำมันอยู่ข้างนอก เขาไม่ได้มาพร้อมกับเพื่อนเขา เขาเดินเข้าไปในมินิมาร์ทและเริ่มมีปากเสียงกับพนักงานในร้านนิดหน่อยทำให้เขาไม่พอใจ แต่ก็ยอมออกไปเงียบๆ ก่อนที่จะออกไป เขาวางเงินค่าน้ำมันด้วยมือที่เปื้อนเลือด หญิงพนักงานสังเกตเห็นแบบนั้น เธอยกมือถือขึ้นมาและกดโทรออกหาตำรวจทันที เธอให้เบาะแสกับทางเจ้าหน้าที่ไว้ กลับมาในโรงแรม ผู้จัดการเดินเข้ามาเคาะที่ห้อง 666 พร้อมกับบอกคนในห้องว่า พวกเขาอยู่ที่นี่ ก่อนจะรีบเดินกลับไป กินส์เดินไปตามทางของโรงแรมเพื่อสำรวจทางเพื่อวางตัวเซ็นเซอร์ และกล้องวงจรปิด มีหญิงสาวคู่หนึ่ง หญิงชุดดำได้จับตัวผู้หญิงเสื้อสีขาว มัดไว้กับเก้าอี้ และมัดปากเธอเอาไว้ หญิงชุดดำเริ่มพร่ำคำพูดของเธอออกมาเรื่อยๆ นั่นทำให้หญิงสาวเสื้อสีขาวรู้สึกกลัว หญิงชุดดำปลอบใจเธอก่อนที่จะกัดเข้าไปที่คอของเธอ หญิงชุดดำเป็นแวมไพร์แวมไพร์ที่ทุกคนเรียกว่าแม่ก็เดินเข้ามา และทำให้เธอหยุดกัดคอหญิงสาวเสื้อขาว เธอบอกกับแม่ของเธอว่าตัวเธอหิว พี่น้องสองสาวของเธอก็เริ่มหิว แม่ของเธอบอกว่าถึงเวลาที่พวกเธอจะไม่ต้องหิวแล้ว และอนุญาตให้พวกเธอกินเลือดคนในโรงแรมนี้ได้อย่างเต็มที่ แวมไพร์กลุ่มนี้มีชื่อว่า The Girls ทางด้านกลุ่มโจรซานต้า แพนเซอร์ถามกรินส์ว่าเซ็นเซอร์ที่เอาไปไว้ได้เปิดใช้งานหรือยัง กรินส์ตอบกลับด้วยความไม่พอใจ แต่แพนเซอร์ก็ไม่ได้เถียงอะไรต่อ ก่อนที่เขาจะถามถึงรูดอฟโจรคนสุดท้ายที่ไปเติมน้ำมันรถและไม่ยอมมาสักที ทางด้านรูดอฟเขาเผลอหลับไปบนรถก่อนที่จะสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงไซเรน เขาสตาร์ทรถออกตัวทันที แพนเซอร์ออกมาจากห้องเพื่อมาเช็คเซ็นเซอร์ที่กรินส์ไม่ยอมเปิดใช้งาน 6 ชั่วโมงก่อนจะเช้า หัวหน้าโจรออกมานั่งผิงไฟด้านนอกโรงแรมเงียบๆตัวคนเดียว พร้อมกับดื่มเหล้าไปด้วย ก่อนที่เพนเซอร์จะเดินเข้ามาหาเขา ทั้งสองนั้นได้พูดคุยกันเกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง เพนเซอร์บอกกับคริสต์มาสว่าเขาสามารถทำหน้าที่โจรและเป็นลูกน้องของเขาได้ แต่คริสต์มาสไม่คิดอย่างนั้น เขามองว่าแพนเซอร์ยังมีอนาคตและยังเด็ก มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับเรียกหาคอลลิน ผู้จัดการโรงแรม เขารีบเด้งตัวขึ้นมาทันที พร้อมกับทักทายชายตรงหน้าโทนี่ คอลลินมีอาการอยู่ไม่สุขทำให้โทนี่รู้สึกว่าเขาแปลกๆ ในขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกัน แวมไพร์สาวขนแม่ก็โผล่มาข้างๆโทนี่ เธอพูดจาหยอกล้อโทนี่ นั่นทำให้เขาถูกใจเธอ โทนี่หันไปถามคอลลินว่าเธอราคาเท่าไหร่ เพราะเขาเข้าใจว่าเธอนั้นเป็นสาวขายบริการ คอลินบอกกับโทนี่ว่าไม่ได้ แต่พรุ่งนี้ได้ โทนี่ตอบตกลง และเขาจะมาหาเธอในวันพรุ่งนี้ และเขาก็เดินออกไปจากโรงแรม คอลินกล่าวขอโทษกับสาวแวมไพร์แต่เธอบอกว่าไม่เป็นไร ถ้าพรุ่งนี้เขามาอีก เธอจะกัดเขา เธอกลับไปที่ห้องเพื่อไปหาหญิงสาวที่ถูกมัด สาวแวมไพร์มอบเลือดของตัวเองให้กับเธอ ในฝั่งของเหล่าโจรแซนต้า เพนเซอร์สังเกตว่าเซ็นเซอร์ของเขาทำงาน แต่ไม่มีใครเดินผ่านกล้องเลย สักพักเพนเซอร์เห็นบางอย่างที่ผิดปกติ คริสต์มาสเรียกให้เขาเอาคลิปมาให้ดูด้วย ในคลิปเป็นคอลินที่ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ ดูเหมือนว่าเขากำลังพูดคุยกับใครบางคน แต่ในคลิปเห็นแค่ตัวเขาที่คุยอยู่คนเดียว คริสต์มาสเดินเข้ามาคุยกับคอลินพร้อมกับถามว่าคอลินเห็นใครบ้างไหม เขาพยายามต้อนคอลินทำให้คอลินบอกว่ามีครอบครัวหญิงสาวพักอยู่ที่นี่ด้วย แต่เขาไม่ได้พูดถึงโทนี่ นั่นทำให้คริสต์มาสอารมณ์เสีย เขาตะโกนด่าทอและควักปืนออกมาขู่ให้คอลินพูดให้หมด คอลินพูดถึงโทนี่ว่าเขาเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่มาที่นี่ทุกอาทิตย์ และเขาก็ให้เงินกับโทนี่เพื่อไล่ออกไป สโนว์เดินออกมานอกห้อง เขาไปที่สระว่ายน้ำและเจอเข้ากับสองสาวแวมไพร์ที่กำลังเล่นน้ำอยู่ สองสาวพูดจาหยอกล้อเขา นั่นทำให้เขารับมือกับสาวๆไม่ถูก เขาขอตัวออกมาก่อนที่จะวิ่งหน้าตั้งกลับไป ทางด้านของคอลิน เขาโทรหาธนาคารเพื่อจะบอกข้อมูลเรื่องโจร แต่เขาก็ต้องหยุดการกระทำนั้นลง เพราะลูดอฟขับรถมาถึงโรงแรมได้อย่างสำเร็จ เขายืนมองคอลิน คอลินรู้สึกถึงอันตราย เขาจึงต้องปลีกตัวออกไปทันที สโนว์กลับไปหาเพื่อนๆ พร้อมกับเล่าให้ฟังว่าเขาเจอกับสาวๆที่สระว่ายน้ำ เพนเซอร์รู้สึกแปลกใจที่มีคนอยู่ที่นี่ เพราะเครื่องสแกนของเขาไม่สามารถตรวจจับมันได้เลย คริสต์มาสสั่งให้สโนว์และกรินส์กลับไปที่สระว่ายน้ำด้วยกันเพื่อความปลอดภัยของพวกเขา แต่สโนว์ไม่เห็นด้วยและบอกไปว่า สาวๆที่เห็นที่สระว่ายน้ำนั้นก็เป็นแค่ผู้หญิงสองคนเท่านั้นและคริสต์มาสยังสั่งให้แพนเซอร์กลับไปเช็คเครื่องสแกนของตัวเองอีกทีส่วนตัวเขาจะออกไปตรวจเช็คด้านนอก4 ชั่วโมงก่อนรุ่งเช้าลูดอฟที่ยืนสูบบุหรี่อยู่ด้านนอกเขาเจอกับแม่สาวแวมไพร์เธอเข้ามาพูดคุยและทักทายเขาเธอเริ่มเข้าไปยั่วยวนลูดอฟและเชิญชวนเขาให้เข้าไปด้านในโรงแรมลูดอฟรู้สึกสนใจกับคำชวนแต่เขาก็ตอบปฏิเสธเพราะต้องรอคริสต์มาสอยู่ด้านนอกและลูดอฟก็ไม่พอใจที่เธอล้ำเส้นมากเกินไปเขาบอกกับเอว่าเขาไม่ได้เมาและไม่ใช่คนโง่และจู่ๆลูดอฟก็ตกใจและตะโกนถามว่าเธอนั้นเป็นตัวอะไรแม่แวมไพร์สาวกลายร่างเป็นแวมไพร์เขี้ยวของเธองอกยาวขึ้นมาเธอพุ่งเข้าไปกัดที่คอของลูดอฟทันทีในทางด้านสองหนุ่มกินส์และสโนว์เพนเซอร์ออกมาที่เคาน์เตอร์เขาเรียกหาคอลินแต่เขาไม่อยู่เพนเซอร์นั้นแอบเช็คประวัติการเช็คอินของโรงแรมนี้ทำให้เขารู้ว่ามีคนอยู่ที่ห้อง 666 เพนเซอร์ค้นหากุญแจสำรองห้องจนเจอเขาตรงไปที่ห้องนั้นทันทีทางด้านคอลินเขาเดินมาเจอแม่แวมไพร์สาวที่กำลังกัดและกินเลือดของลูดอฟอยู่เขาตกใจกับภาพตรงหน้าเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้มีอาการตื่นตระหนกเขาแนะนำให้พาลูดอฟไปไว้ที่อื่นแต่เธอปฏิเสธก่อนจะไล่ให้คอลินกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองทางด้านของสองหนุ่มกรินส์และสโนว์กลับมาหาสองแวมไพร์ที่ยังคงเล่นน้ำอยู่ในสระสโนว์โชว์เครื่องดื่มให้กับสาวๆก่อนที่จะพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเพนเซอร์แอบเข้ามาในห้อง 666 เขาเจอเข้ากับเครื่องบูชาที่เป็นเขาสัตว์ในขณะที่คริสต์มาสออกไปสำรวจด้านนอกมือถือของเขาสั่นเพนเซอร์โทรเข้ามาหาเขาพร้อมกับเล่ารายละเอียดในห้องที่เขาเจอคริสต์มาสรู้สึกไม่ปลอดภัยเขาได้ยินเสียงแปลกๆจากด้านข้างทำให้คริสต์มาสรู้สึกไม่ปลอดภัยเขารีบยกปืนขึ้นไว้กับตัวทันทีทางด้านของแพนเซอร์เขาดึงเชือกเส้นหนึ่งที่หย่อนลงมาจากด้านบนทันทีที่เขาดึงมันไฟในห้องก็ถูกเปิดออกดวงไฟมากมายสว่างจ้าและมีหญิงสาวที่ถูกมัดอยู่เก้าอี้นั่งอยู่กลางห้องเธอรีบบอกให้เขาว่าวิ่งหนีไปแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วลูกสาวแวมไพร์อยู่ในห้องเธอพุ่งมาที่ตัวของแพนเซอร์หญิงสาวพยายามขอให้แวมไพร์สาวปล่อยแพนเซอร์ไปในขณะที่แวมไพร์หันกลับไปคุยกับหญิงสาวเพนเซอร์ใช้ช้อนสีทองที่ติดตัวเขาแทงเข้าไปที่ตัวของแวมไพร์เธอรู้สึกเจ็บปวดร่างกายของเธอแหลกสลายหายไปกับอากาศหญิงสาวตกใจและถามว่าเขาทำได้ยังไงแต่เพนเซอร์ที่กำลังตื่นตระหนกเขาบอกว่าเขาไม่รู้และถามกลับว่าเมื่อกี้มันคืออะไร หญิงสาวสั่งให้เขาไปหยิบกุญแจเพื่อปลดล็อกเธอ เธอบอกกับเขาว่าตัวเธอชื่อเจนนิส เพนเซอร์บอกว่าเขาชื่อเบรก นั่นคือชื่อจริงของเขา ทั้งสองรีบหนีออกไปจากห้องทันที ทางด้านของคริสต์มาส เขาเดินไปตามทางจนเจอกับศพของลูดอฟ เขารีบโทรไปบอกกรินส์ทันที สโนที่เล่นน้ำอยู่กับสองสาว เขาดำน้ำลงไปที่ด้านล่าง ก่อนที่จะโผล่ขึ้นมา เขาไม่เห็นสองสาวในน้ำแล้ว นั่นทำให้เขาตกใจและงุนงง เสียงหัวเราะของหญิงสาวลอยผ่านเข้าไป นั่นทำให้เขาโมโหมาก ที่สองสาวมาแกล้งเขาแบบนี้ ทางด้านของกรินส์เขารีบวิ่งกลับไปหาสโน แต่ก็ต้องพบว่าสโนนอนคว่ำหน้าตายในน้ำแล้ว เขาตกใจมาก ก่อนที่จะรีบวิ่งกลับไปหาเพื่อนๆ และบอกว่าเขาตายแล้ว คริสต์มาสและแพนเซอร์บอกว่านี่คือฝีมือของแวมไพร์ นั่นทำให้กรินส์สับสนเป็นอย่างมาก ทั้งหมดรีบพากันหอบเงินและเริ่มหนีออกไปจากที่นี่ทันที ในช่วงเวลาเดียวกันเหล่าแวมไพร์และคอลินทั้งหมดกลับมาในห้อง และรับรู้ว่าลูกสาวคนเล็กตายไปแล้ว แม่แวมไพร์สาวสั่งให้ทั้งหมดออกตามล่าหาตัวคนทำเหล่าโจรเจอเข้ากับแวมไพร์สาวตัวหนึ่ง กินรู้สึกโมโหที่สโนถูกฆ่าตาย เขาเดินเข้าไปหาแวมไพร์สาวทันทีเพื่อจะจัดการ แต่ก็ต้องถูกเธอจับแขนไว้แน่นจนกระดูกเคลื่อน ทั้งหมดรีบพากรินส์หนีทันที พวกเขากลับเข้าไปที่ห้องเดิม และจัดการหักให้กระดูกเขากลับมาที่เดิม เจนนิสพยายามช่วยหาทางออกให้กับพวกเขา โดยที่เธอจะต้องสู้เอง เธอโชว์รอยกัดให้เหล่าโจรดูว่าเธอกลายเป็นแวมไพร์แล้ว กรินส์หยิบปืนและกระแทกมันใส่หน้าเจนนิสทันที 2 ชั่วโมงก่อนรุ่งเช้า เจนนิสตื่นขึ้นมาก็ต้องพบว่าตัวเธอถูกเหล่าโจรมัดเอาไว้ในห้องเดิมที่เธออยู่ เจนนิสบอกว่าเธอสามารถช่วยพวกเขาได้ คริสต์มาสชั่งใจสักพักและเริ่มถามว่าจะจัดการกับแวมไพร์ได้ยังไง เธอบอกกับเขาว่าด้วยแสงอาทิตย์ในอีก2 ชั่วโมงจะสว่างแล้ว แพนเซอร์แนะนำอีกทาง เขาหยิบเครื่องทองเหลืองขึ้นมา แต่คริสกลับเดินไปเอาระเบิดแสงมา และบังคับให้เจนนิสจับมันไว้ มันระเบิดใส่มือของเธอ มือของเธอเป็นสีดำจากความไหม้ เจนนิสบอกว่าเธอรู้สึกเจ็บ เสียงจากระเบิดทำให้แม่แวมไพร์สาวรู้สถานที่ของเหล่าโจร เขาสั่งให้คอลินออกตามหาตัวเจนนิส เพนเซอร์ต้องการที่จะช่วยเจนนิสด้วย แต่กรินส์ไม่เห็นด้วย นั่นทำให้พวกเขามีปากเสียงกันเล็กน้อย ยังไม่ทันที่พวกเขาจะตกลงกันได้ แวมไพร์สาวสองตัวก็บุกเข้ามาในห้อง กรินส์และคริสต์มาสถูกกัดเข้าที่คออย่างจัง กรินส์พยายามเอื้อมมือไปหยิบระเบิดแสงบนโต๊ะสนุกก่อนที่จะดึงสลักมันออก เพนเซอร์นั้นรีบหาผ้ามาคลุมตัวเจนนิสไว้ทันที ทันทีที่ระเบิดทำงานสองแวมไพร์ก็สลายหายไปในอากาศทันที เพนเซอร์รีบเปิดผ้าคลุมออกและตรวจดูเจนนิส เธอไม่เป็นอะไรทำให้เขาโล่งใจเป็นอย่างมาก1 ชั่วโมงก่อนรุ่งเช้าแวมไพร์สาวที่ยังไม่ตาย แต่ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยไหม้ เธอรีบกลับไปหาแม่ของเธอทันที ในทางของคริสต์มาสเขาก็ถูกกัดเข้าที่คอ นั่นทำให้เขาเสียเลือดเป็นอย่างมาก เพนเซอร์พยายามจะช่วยเขา แต่เขาก็รู้ตัวว่าไม่รอด คริสต์มาสมอบกุญแจรถให้กับเพนเซอร์ และบอกให้เขาและเจนนิสรีบหนีไป ทั้งสองวิ่งออกมาจากห้อง คริสต์มาสนอนขวางทางประตูเอาไว้ พร้อมกับถือระเบิดไว้ในมือ เขากำลังจะหมดสติ แต่แวมไพร์สาวก็กลับมาหาเขา เธอพุ่งเข้ามาหาเขาและต่อว่าเขาว่าเขาคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งมากหรือไง คริสต์มาสได้แต่ขำก่อนที่จะใช้งานระเบิดในมือของตัวเองทำให้แวมไพร์สาวสลายหายไปในที่สุด เพนเซอร์และเจนนิสที่กำลังจะหนีไปด้วยกัน ก็ถูกแม่แวมไพร์เจอตัวเข้าเสียก่อน เธอไม่พอใจอย่างมากกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ และจะไม่ยอมให้เอาตัวเจนนิสไป เพนเซอร์ยกอาวุธขึ้นมาขู่เธอก่อนที่จะพุ่งใส่เธอ แต่เขาก็ไม่สามารถสู้เธอได้ เจนนิสเข้ามาขวางเอาไว้ พร้อมกับชูระเบิดขู่แม่แวมไพร์ก่อนที่จะพาตัวเพนเซอร์ออกห่างจากแม่แวมไพร์ เพนเซอร์บาดเจ็บหนัก เขากลัวที่จะปกป้องเจนนิสไม่ได้ เขาขอให้เจนนิสช่วยเปลี่ยนให้เขาเป็นแบบเธอ เจนนิสทำไม่ลง ทั้งสองจูบกันด้วยความเศร้า 3 นาทีก่อนรุ่งเช้า เจนนิสแกล้งร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้า เธอแกล้งว่าเพนเซอร์ตายแล้วทำให้แม่แวมไพร์เดินเข้ามาหาเธอใกล้ๆ เพื่อปลอบใจ ทันทีที่เดินเข้ามาถึงแพนเซอร์ก็หันหลังกลับมาพร้อมกับเสียงของระเบิดแสงในมือของเขา เขาขว้างใส่แม่แวมไพร์โดยที่เธอไม่ได้ทันตั้งตัว ทั้งแม่แวมไพร์และเจนนิสก็เริ่มสลายหายไป และรุ่งเช้าก็มาถึงแพนเซอร์ออกจากโรงแรมได้สำเร็จก่อนที่เขาจะขับรถออกไปจากที่นี่ทันที ในฝั่งของคอลลิน เขาเข้าไปในห้องที่โจรเคยอยู่ และเจอเงินก้อนโตวางเอาไว้ เขารีบหอบมันและรีบหนีออกมาทางด้านนอก แต่เขาก็ถูกรูดอฟที่กลายเป็นแวมไพร์กัดจนตายในที่สุด